เตือนฉัน กับ โลก
ใช่โย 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 เอารับแจกต่อ ที่ที่รักขับรถช้าๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันบุญแห่งชาติยิ้มแย้ม นับหนึ่ง นับสองอาจารย์
บีโอบีและบ้านต้นไม้ ผัดหมี่เจ๊จ๋อย ไอติมแสงเจริญการยาง ขนมครก
ไปรอที่รถแหละเดี๋ยวเดินไปหา
นี่รถอยู่หน้าร้านโทรศัพท์
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
ที่คุณเป็นเน้นเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ ก็ขอให้แขกผู้มีเกียรตินะครับได้รับสิ่งของได้รับการดูแลเอาใจใส่จากท่านเจ้า
สวยไหม
โอ้ยแข็งตายหมดแล้ว
เหมือนกันนั่นแหละ ใส่ปุ๋ยโคก
มีวัน
บรรทุกหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่งหกสองเก้าศูนย์ บุรีรัมย์นะครับเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่มีความสำคัญถึงที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจหลังเดิมนะครับก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับปีนี้พระองค์ท่าน เรื่องความสะอาดขยะนะครับ ท่านทานแล้วเนี่ยท่านเก็บด้วยท่านอย่าวางทิ้งไว้ให้ที่ได้มีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะครับขอให้ท่านเจ้าภาพและพี่น้องประชาชนมากันมากหน้าหลายตานะครับก็ด้วยความยินดี
โรงทาน ขึ้น ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็
นะครับของบริษัทสีทองบุรีรัมย์จำกัดในปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านยุทธนาคุ้มมี
ครอบครัวเหลืองขวัญ และครอบครัววันพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร
ไหนลูกน้องสีทองอยู่ไหนมานี่เร็ว หนึ่งสองสาม คนที่ตรวจตาเสร็จแล้วนะครับมาตั้งแถวสิบคนเลยครับ คนที่
ของใครเลขสิบเอ็ดต่อเลย
เอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับ
ยี่สิบเอ็ดตั้งแถวรอก่อนนะ ตั้งแถวรอก่อนอ่ายี่สิบเอ็ดตั้งแถวรอก่อนนะคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า ครั้งที่ สี่สิบ ที่เราชาวบุรีรัมย์ร่วมใจทำดีถวายพ่อ ซึ่งก็มีเราจัดเล็กลงเพราะเราอายุมากแล้ว ก็มีตรวจฟรี มีแจกถุงยางชีพ แจกยาสามัญประจำบ้าน แจกเสื้อผ้ายุโรป แล้วก็ตัดผมฟรีนะครับ แล้วมี คนใจบุญก็มาทำโรงทานกัน คาดว่าทั้ง ยี่สิบ กว่าจุด แต่เราไม่ตั้งเต็นท์แล้วครับ เพราะว่าเราอายุมากแล้วครับ ครับ ก็จะทำถวายท่าน นะจนกว่าพวกเราจะ หมดลมหายใจ ก็คุณหมอจากโรงพยาบาลหมอเอื้อมพาก็มาช่วยตรวจ หมอชุติมาก็มาช่วยกันตรวจครับ
การจัดงานครั้งต่อไปก็มีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนส่วนวันส่วนวันพ่อนี่เราตั้งตู้ปันสุขแทนครับ ตู้ปันสุขนี้เราตั้งมา สี่ ปีกับอีก สาม เดือน หนึ่งพันห้าร้อย วัน โดยไม่หยุดแม้แต่วันเดียว เพราะว่ามีคนมาใส่ผมก็ไม่ต้องใส่ คนไม่ใส่ผมก็ใส่ จะใส่ให้ทุกๆวันให้คน ชาวบ้านที่ลำบากยากจนตั้งแต่โควิดมาแล้วครับ ก็ใส่ไปจนกว่าเราจะปิดกิจการอีกสัก สามสี่ ปีแล้วจะปิดกิจการ ก็จะใส่ให้ครบ เจ็ดแปด ปี ทำถวาย ในหลวงรอเก้ากับราชินีพระพันปีหลวงครับ
ว่าการที่เป็นผู้ให้มีความสุขมากนะคะ แล้วก็ได้แบ่งปันนะคะให้กับผู้ยากไร้ และปีนี้ก็ มีคุณหมอตาที่ท่านเมตตามาช่วยตรวจให้ด้วย ก็ รู้สึกขอบคุณท่านมากค่ะ งานก็อยากจะให้มีแบบนี้ไปทุกปี อยากจะแจกให้กับผู้ยากไร้ทุกปีในงานวันแม่ค่ะ ทุกครั้งทุกครั้งที่แจกก็เห็นทุกคนมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ดีใจที่จะได้รับของแจกจาก ทางเราให้
จะจัดอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะ
อีกนานค่ะ คิดว่าถ้าถ้ามีกำลังที่จะทำก็จะจัดไปตลอด โอ้ค่ะ วันแม่ขอให้ทุกคนคิดถึงแม่ ถ้าอยู่ไกลก็ไปหาแม่นะคะ ดูแลท่านให้ดี คนที่มีแม่ยังอยู่นับว่ามีบุญมากนะคะ ที่แม่ยังอยู่กับเรา ขอให้ดูแลท่านให้ดีที่สุดค่ะ